สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนายกิติคุณยมจันทร์หัวหน้าแผนกบริการไร่ ครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของพืชปรับปรุงบำรุงดินนะครับ สาเหตุของการที่เราจะต้องมีการพักบำรุงดินก่อนที่จะปลูกอ้อยนะครับ อย่างที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นการปลูกปอเทืองภายในไร่บริษัทนะครับ การพักบำรุงดินเนี่ยนอกเหนือจากการปลูกพืชบำรุงดินแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะเริ่มต้นตั้งแต่การพักดินนะครับพักดินในที่นี้ก็คือก่อนที่จะทำการปลูกอ้อยนะครับควรจะมีการพักดินในภายในพื้นที่ที่เคยมีการเพาะปลูกพืชอื่น หรือพืชอ้อยมาเป็นระยะเวลานานนะครับ ตัวพืชเนี่ยจะดึงสารอาหารที่อยู่ในดินนะครับเอาไปใช้ ซึ่งเมื่อเราปลูกพืชเดิมๆซ้ำๆกันเป็นระยะเวลานานเนี่ยทำให้ธาตุอาหารในดินเนี่ยจะ มีการลดน้อยลงนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีการพักบำรุงดินเพื่อเติมสารอาหารเหล่านี้กลับเข้าไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก สารอินทรีย์นะครับ ครับการปรับปรุงดินนะครับด้วยวิธีการทางอินทรีย์เนี่ยหลักๆที่นิยมใช้กันก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองวิธีนะครับก็คือวิธีแรกเนี่ยจะใช้เรื่องของปุ๋ยหมักนะครับหรือว่าปุ๋ยคอก ในการ ใส่เพื่อเพื่อเพิ่มสารอินทรีย์ในดิน หรือเพิ่มแร่ธาตุในดินนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับเกษตรกรรายที่มีเครื่องมือที่ที่ใช้ในการหว่านพวกสารอินทรีย์เหล่านี้ได้แก่พวกปุ๋ยคอก หรือว่าพวก ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะครับ ซึ่งลักษณะของการหว่านเนี่ยก็คือกหว่านกระจายให้ทั่วพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการไถกลบอีกครั้งหนึ่งข้อดีของการใช้วิธีนี้เนี่ยก็คือมันจะ สามารถ ปลูกพืชได้เร็วนะครับ แล้วก็จะจะใช้เวลาในการย่อยสลายเนี่ยน้อยกว่าการใช้ พืชบำรุงดินอื่นๆนะครับ ส่วนวิธีที่สองที่นิยมใช้ก็คือการใช้พืชปลูกพืชนะครับขึ้นมาเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับในการบำรุงดินนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พืชที่นิยมใช้กันก็จะมีปอเทืองนะครับถั่วมะแฮะถั่วพ้าถั่วพุ่มนะครับ ซึ่งในการปลูกพืชพืชสดพวกนี้เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมค่อนข้างนานนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จแล้วรอฝนลงสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยก็จะมีการไถไถพรวนนะครับ แล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป เมื่อหว่านเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วก็ต้องรอพืชให้เจริญเติบโตถึงระดับหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพืชที่เราใช้ยกตัวอย่างอย่างเช่น ปอเทืองเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้ระยะเวลาหลังปลูกเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ เมื่อเริ่มออกดอกแล้ว เริ่มแก่แล้วก็เราก็จะมีการไถกลบ ซึ่งข้อดีของปุ๋ยพืชสดเนี่ยก็จะ ใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ต่ำกว่าการใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แต่ว่าจะมีข้อเสียก็คือเราจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับในการในการจัดการ ซึ่ง อย่างปอเทืองนะครับ หลังจากที่เรามีการไถกลบไปแล้วเนี่ยก็จะต้องรอให้ตัวซากซากที่เราไถกลบลงไปเนี่ยย่อยอีกอย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ วัน แล้วเราถึงจะสามารถปลูกพืชหลักได้อีกครั้งหนึ่งครับ ครับ และนอกเหนือจากการปลูกพืชบำรุงดินเนี่ยเราก็แนะนำให้ใช้ในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างดินร่วมด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการลงริปเปอร์นะครับเพื่อรองรับน้ำฝน ซึ่งการลงริปเปอร์ที่เหมาะสมเนี่ยก็ควรจะลงในช่วงที่ที่เป็นช่วงหน้าฝนนะครับหรือช่วงที่ก่อนเข้าหน้าฝน โดยการลงริปเปอร์เนี่ยก็จะลงให้ลึกถึงระดับที่ สามสิบถึงห้าสิบ เซนนะครับทำให้ดินด้านล่างเนี่ยโครงสร้างดินด้านล่างเนี่ยที่เคยเป็นดินดานเนี่ยแตกระแหงออก และสามารถเก็บความชื้นได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยในในไร่อ้อยว่า ทำยังไงถึงจะปลูกให้ข้ามแล้งได้ ถ้าเราสามารถจัดการในเรื่องของการลงริปเปอร์ได้ดีเนี่ยความชื้นที่อยู่สะสมอยู่ใต้ดินก็เหมือนเปรียบเสมือนมีสระอยู่ใต้ดินนะครับ แล้วมันก็จะช่วยให้ช่วงเดือนมีนาเมษาที่ที่ฝนยังไม่มาแล้วดินมีลักษณะแห้งแล้วเนี่ย ดินความชื้นข้างใต้เนี่ยก็จะขึ้นมารากอ้อยสามารถลงไป หาอาหารแล้วก็น้ำที่อยู่ด้านใต้ได้นะครับทำให้ แปลงที่มีการปรับปรุงโครงสร้างดินร่วมด้วยเนี่ยจะได้ผลผลิตที่ดีมากขึ้นนะครับ ครับสุดท้ายก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ